ตอนที่ 395 ช่วยพวกเราด้วย มันได้ผล นั่นหมายความว่าตราบใดที่เขาสามารถทำลายตัวอ่อนปีศาจเหล่านี้ได้ พวกมันก็จะกลายเป็นแหล่งที่มาของคุณค่าวิวัฒนาการสำหรับเขา ในขณะนี้ดูเหมือนว่าเขาจะเห็นคุณค่าวิวัฒนาการจำนวนมหาศาลโบกมือมาที่เขา แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่ามีเอมบริโอปีศาจอยู่กี่ตัว แต่เมื่อพิจารณาจากที่เขาพบได้ง่ายๆ2ตัวแล้วก็อาจมีพวกมันมากมายข้างนอกนั้น เขาต้องบังคับตัวเองไม่ให้ออกไปที่นั่นเพื่อค้นหาเพิ่มเติม เนื่องจากการสืบเชื้อสายของวันสิ้นโลกอยู่ห่างออกไปไม่ถึง1ชั่วโมง เขากระพือปีกทั้ง8แล้วบินไปยังฐานที่พ่อของเขาอยู่ และมาถึงในอีก10นาทีต่อมา ในขณะนี้ฐานยังคงสว่างไสวเขารีบตามมาหาพ่อของเขาอย่างรวดเร็ว ซึ่งยืนอยู่ท่ามกลางทหารรับจ้างนับหมื่น ซึ่งได้รับการปกป้องโดยจักรพรรดิมังกรดำ จักรพรรดิหินและจักรพรรดิดอกไม้ น่าแปลกที่พ่อของเขาสามารถหาโซ่มาผูกคนเหล่านี้ไว้กับเสาเหล็กได้ ด้วยวิธีนี้จะง่ายต่อการแยกแยะว่าตัวไหนกลายเป็นซอมบี้ และจะป้องกันความวุ่นวายขนาดใหญ่ เมื่อหลวงพ่อหวังเห็นหวังหอมั่งก็อุทานว่า ทำไมคุณถึงมาที่นี่อีก หวังหอมั่งแปลงร่างกลับเป็นมนุษย์และยิ้มสดใสขณะที่เขาตอบ ฉันกลัวว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับพ่อ พ่อหวังตอบอย่างไม่พอใจว่า คุณไม่ดูถูกพ่อของคุณมากเกินไปเหรอ ตอนนี้ฉันมีผู้ใต้บังคับบัญชาหลายหมื่นคนแล้วคุณก็รู้ หวังหมางตัดสินใจที่จะไม่โต้เถียง และทั้งสองก็พูดคุยกันเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง ทันใดนั้นได้ยินเสียงคำรามต่ำต่อเนื่องเพื่อดึงดูดความสนใจของพวกเขา ในบรรดาทหารรับจ้างนับหมื่นบางคนกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วและกำลังดิ้นรนต่อสู้กับสายสัมพันธ์ของพวกเขาอย่างบ้าคลั่ง ในเวลาเดียวกันผู้ที่ไม่กลายเป็นซอมบี้ก็รีบปลดโซ่ออกแล้ววิ่งไปหาพ่อหวังด้วยสีหน้าซีดเซียว หลวงพ่อหวังโบกมือแล้วสั่ง ใครที่ไม่กลายเป็นซอมบี้และไม่รู้สึกไม่สบาย ไปรับอาวุธ เมื่อได้ยินสิ่งนี้พวกเขาก็จับอาวุธและเคลื่อนขบวนอย่างรวดเร็ว เมื่อเวลาผ่านไปทหารรับจ้างก็กลายเป็นซอมบี้มากขึ้นเรื่อยๆและภายใน10นาทีพวกมันมีจำนวนมากกว่า 6,000 ตัว มีทหารรับจ้างประมาณ 5,000 นายที่ไม่ได้กลายเป็นซอมบี้โชคดีที่ซอมบี้ดูเหมือนจะไม่สามารถคลายตัวเองและหลุดพ้นได้ ในขณะนี้หลวงพ่อหวังสั่ง ตรวจสอบกันหากคุณพบใครก็ตามที่ได้รับบาดเจ็บจากซอมบี้ให้ผลักพวกเขาออกไปทันที ทหารที่ได้รับบาดเจ็บหลายสิบคนถูกนำออกจากขบวนที่ตั้งขึ้นใหม่ หลังจากควบคุมทหารที่ได้รับบาดเจ็บแล้ว หลวงพ่อหวังก็สั่ง ทุกคนเล็งไปที่เป้าหมาย เมื่อเห็นเช่นนี้หวังหอม่างก็พูดทันทีว่า พ่อไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นระวัง ด้วยเหตุนี้แวงมังจึงแปลงร่างเป็นร่างที่แท้จริงของเขาและทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า จากนั้นเขาก็ปล่อยเปลวไฟแห่งการทำลายล้างใส่ซอมบี้ ครู่ต่อมาซอมบี้จำนวนนับไม่ถ้วนถูกจุดไฟ และในไม่ช้าก็กลายเป็นเถ้าถ่าน ทิ้งให้พ่อหวังตกตะลึงแต่ก็อิจฉาเช่นกัน เมื่อเทียบกับลูกชายของเขาความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขายังขาดอยู่ เขามีเทคนิคการฝึกฝนและความแข็งแกร่งในการต่อสู้ แต่สิ่งเหล่านี้ดูซีดเซียวเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่แวงมังสามารถทำได้ หลังจากที่ซอมบี้ทั้งหมดถูกเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่าน เขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและออกคำสั่งชุดใหม่ เร็วเข้า ผู้ที่รับผิดชอบด้านโลจิสติกทำความสะอาดสนามรบ บรรดาผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่กลับไปประจำหน้าที่ของเจ้าเถิด บรรดาผู้ที่เตรียมพร้อมรอคำแนะนำของฉัน ดูเหมือนว่าหวังหอม่างจะไม่มีอะไรต้องกังวล ขณะที่คุณพ่อหวังจัดการกับเรื่องที่ตามมาได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นแวงมังจึงออกจากฐานทัพส่วนตัวของบิดาหลังจากกล่าวคำอำลา หลังจากออกเดินทางแวงมังก็บินเข้าไปในเมืองอีซุนและเขาก็ได้ยินเสียงคำรามอันน่าสะพรึงกลัวของซอมบี้จากท้องฟ้า มันหูหนวก เขายังสามารถได้ยินเสียงกรีดร้องทุกประเภท ช่วยฉัน อย่าฆ่าฉัน ไม่ฉันไม่สามารถตายที่นี่ได้ อย่ากินฉัน ทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้ น้ำผึ้ง ฉันเอง ฉันจะฆ่าแกให้ตาย ขาของฉัน คืนนี้โลกเป็นเหมือนนรกบนดิน หวังหมางอดไม่ได้ที่จะส่ายหัว ซอมบี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เมื่อตัวอ่อนอสูรฟักออกมาสถานการณ์อาจจะเลวร้ายลงอีกนับพันเท่า นอกจากนี้แวงมังยังไม่รู้ว่ามอนสเตอร์ตัวอื่นจะปรากฏตัวอย่างไรในช่วงวันสิ้นโลก ในขณะนี้หวังหอมั่งอยู่ในร่างมนุษย์ ยืนอยู่บนรถบรรทุกโดยเอามือไพล่หลัง ทันใดนั้นเขาก็เห็นฉากที่ดูไม่เข้าท่า บนถนนอันมืดมิดท่ามกลางฝูงซอมบี้หนาแน่นชายหนุ่มที่ดูเหมือนจะอายุเพียง 16 หรือ 17 ปีก็เต็มไปด้วยเลือด เขาแบกเด็กสาวไว้บนหลังของเขาขณะที่เขาถือขวานและฟันดาบใส่ซอมบี้ เขาฟันและฟันฝ่าฝูงซอมบี้แล้วรีบหนีไป เขาวิ่งไปหาวังหมางและขอความช่วยเหลือ ได้โปรดช่วยพวกเราด้วย บทที่ 396 การเผชิญหน้า หวังหอมั่งมองดูชายหนุ่มอย่างสงสัย ชายหนุ่มคนนี้มีความสงบผิดปกติและดูมีความสามารถมาก มีซอมบี้มากมายตลอดระยะทาง1 กิโลเมตรที่เขาวิ่งผ่าน แต่ชายหนุ่มคนนี้ก็สามารถมาถึงที่นี่ได้ในขณะที่แบกภาระอยู่ เขาฆ่าซอมบี้ไปหลายร้อยตัวตลอดทาง นี่เป็นสิ่งที่คนธรรมดาสามารถทำได้ใช่ไหม ไม่ชัดเจน ชายหนุ่มคนนี้ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์ไปแล้ว ดูเหมือนว่าชายหนุ่มคนนี้จะเป็นคนที่ผ่านการบัพติศมาด้วยฝนโลหิตได้สำเร็จ สิ่งที่น่าแปลกใจอีกอย่างคือบุคลิกและอุปนิสัยของชายหนุ่มคนนี้ ซึ่งไม่เหมาะกับคนวัยเดียวกับเขา ถ้าเป็นหวังหอมั่งเขาคงจะไม่กล้าเดินผ่านฝูงซอมบี้ก่อนที่เขาจะแข็งแกร่งพอ หวังหอมั่งถามด้วยความประหลาดใจ คุณรู้จักฉันได้ยังไง เพราะฉันสัมผัสได้ว่าคุณเป็นคนเข้มแข็ง แม้แต่ซอมบี้พวกนี้ก็ยังหลบเลี่ยงคุณโดยไม่รู้ตัว โดยพื้นฐานแล้วไม่มีซอมบี้อยู่ใกล้คุณ ยิ่งกว่านั้นภายใต้สถานการณ์เช่นนี้คุณกล้าที่จะโดดเด่นบนท้องถนนอย่างเปิดเผย หลังจากได้ยินสิ่งนี้แวงมังก็ตกตะลึงไปชั่วขณะเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รับการวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนขนาดนี้ สิ่งนี้ทำให้เขาอารมณ์ดีแต่เขายังคงพูดอย่างเฉยเมยว่า1ปี54ให้เวลาคุณพัก10 นาทีฉันจะออกไปหลังจาก10 นาทีสำหรับการช่วยคุณทำไมฉันต้อง ฉันช่วยคุณได้ตอนนี้แต่ฉันไม่สามารถปกป้องคุณตลอดไปได้ ไม่ว่าคุณจะรอดหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง หลังจากได้ยินคำพูดของแวงมังเด็กหนุ่มที่โชกเลือดก็เงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะพยักหน้าเล็กน้อย จากนั้นเขาก็วางหญิงสาวลงบนหลังของเขาแล้วโน้มตัวลงข้างรถอย่างอ่อนแรงและหอบ ในขณะนี้แวงมังเหลือบมองหญิงสาวและขมวดคิ้ว หวังหอมั่งรู้สึกได้ว่าหญิงสาวคนนั้นกลายเป็นซอมบี้ อย่างไรก็ตามหวังหอมั่งไม่เข้าใจว่าทำไมหญิงสาวถึงไม่ตื่นและไม่แม้แต่จะกัดชายหนุ่มด้วยซ้ำ นี่มันแปลกเกินไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นหวังหอมั่งจึงพูดว่าเธอกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ววะนะ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ชายหนุ่มที่กำลังพักผ่อนก็ตัวสั่นและหันไปมองเด็กสาวที่อยู่ข้างๆ เมื่อเขาสัมผัสได้ว่าหญิงสาวไม่หายใจอีกต่อไป ชายหนุ่มก็เงียบไปนาน10 นาทีต่อมาชายหนุ่มยังคงอุ้มหญิงสาวไว้ทางซ้ายแล้วเข้าไปในอาคาร หนุ่มน้อย ขอให้โชคดี ชายหนุ่มคนนี้บังเอิญชนเข้ากับเขา และเขาก็อารมณ์ดีการยืนอยู่ที่นี่เป็นเวลา10 นาทีเป็นสิ่งที่วังหอมั่งสามารถทำได้ อย่างไรก็ตามหวังหอมั่งรู้ดีว่าจะมีสถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกมากมายในอนาคต เขาต้องปรับตัวให้เข้ากับมันไม่ช้าก็เร็ว เขาไม่สามารถช่วยทุกคนที่เขาเห็นได้ใช่ไหม มันจะไม่มีที่สิ้นสุด ขณะที่หวังหอมั่งกำลังจะจากไปเขาก็มองเห็นสิ่งอื่น อีกด้านหนึ่งของถนนมีกลุ่มซอมบี้กำลังไล่ตามสาวสวยคนหนึ่ง อย่างไรก็ตามสาวสวยวิ่งเร็วมากและทิ้งซอมบี้ไว้ข้างหลังอย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามปัญหาก็คือมีซอมบี้มากเกินไปบางครั้งพวกเขาจะรีบออกจากตรอกซอกซอยเพื่อซุ่มโจมตีเธอ จากนั้นเด็กสาวก็กลายร่างเป็นเสือไซบีเรียยาว 5 เมตร และความเร็วของเธอก็เพิ่มขึ้นเธอกระโดดขึ้นไปหลายเมตรและร่อนลงบนชั้น 3 ของอาคารอย่างง่ายดาย นี่คือใครบางคนจากบีสกอตสเปซหวังหอมั่งรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อเห็นสิ่งนี้ แต่เขาจำอีกฝ่ายได้อย่างรวดเร็ว เขาไม่ได้พบใครจากบีสกอตสเปซมาเป็นเวลานาน เฮลิโอสุดหล่ออยากตั้งทีมไหม ในขณะนี้สาวสวยที่นอนอยู่บนระเบียงชั้น 3 ก็เห็นวังหมาง ท้ายที่สุดแล้วเขาโดดเด่นเนื่องจากซอมบี้ทุกตัวกำลังหลบเลี่ยงเขาโดยไม่รู้ตัว ข้อเท็จจริงนี้เพียงอย่างเดียวทำให้หญิงสาวส่งคำเชิญไปยังแวงมังทันที ในความเห็นของเธอแม้ว่าแวงมังจะไม่ได้มาจากบีสกอตสเปซแต่เขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างแน่นอน ในสภาพแวดล้อมที่ไม่แน่นอนเช่นนี้ การติดตามผู้เชี่ยวชาญเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยที่สุดอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตามแวงมังเพียงแต่เพิกเฉยต่อเธอซึ่งทำให้เธอค่อนข้างโกรธ บ้าจริง เป็นไปได้ไหมว่าผู้ชายคนนี้ไม่ชอบผู้หญิง ทันใดนั้นสาวสวยก็มองเห็นเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เธอตกตะลึงอย่างที่สุด ชายหนุ่มแปลงร่างเป็นงูหลาม8ปีกขนาดใหญ่พิเศษและบินขึ้นไปบนท้องฟ้า ไม่มีทาง เขาเป็นสัตว์ผู้พิทักษ์แห่งชาติ ไม่นานหลังจากการเผชิญหน้าครั้งนั้น วังหมางก็รีบเร่งไปยังสถานที่ซึ่งปกคลุมไปด้วยเมฆดำซึ่งเป็นป่าแห่งหนึ่งในจังหวัด เมื่อมาถึงก็เห็นเหตุการณ์น่าตกใจ สมบัติสวรรค์ระดับอมตะระดับครึ่งก้าวกำลังประสบความยากลำบาก มันทำให้ท้องฟ้าภายในรัศมีหลายสิบไมล์เต็มไปด้วยเมฆสีดำและเสียงฟ้าร้องที่ดังกึกก้อง ฉากนั้นยิ่งใหญ่มาก ดวงตาของหวังหอมั่งจับจ้องไปที่โสมระดับอมตะครึ่งก้าวที่กำลังเผชิญกับความยากลำบากในท้องฟ้า เขาลืมไปจริงๆว่าสมบัติสวรรค์ระดับอมตะครึ่งก้าวเหล่านี้สามารถกลายเป็นอมตะแห่งแผ่นดินได้เช่นกัน หัวใจของเขาจมลงเมื่อเขามองดูความทุกข์ยากเริ่มต้นขึ้น สมบัติจากสวรรค์นี้จะกลายเป็นดินแดนอมตะ และจะแข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็น ความรู้สึกเร่งด่วนเต็มหัวใจของเขา ดูเหมือนว่าโลกนี้จะเป็นเวทีสำหรับดินแดนอมตะที่จะแข่งขันกันเอง ฉันต้องกลายเป็นครึ่งเทพโดยเร็วที่สุด สิ่งที่ทำให้หวังหอมั่งรู้สึกหดหู่มากยิ่งขึ้นก็คือเขาไม่เคยสังเกตเห็นว่ามีสมบัติสวรรค์ระดับอมตะระดับครึ่งก้าวในจังหวัดของเขาเอง เสียอะไร สมบัติสวรรค์เหล่านี้เก่งเกินกว่าจะซ่อนได้ บทที่ 397 โสมขาว ในความเห็นของหวังหอมั่งถ้ามีในจังหวัดนี้ก็มีอีกหลายคนอยู่ทั่วโลกด้วยการมาถึงของวันสิ้นโลกสมบัติจากสวรรค์จำนวนมากเหล่านี้จะกลายเป็นดินแดนอมตะ ในกรณีนั้นรายชื่อผู้เชี่ยวชาญอันดับโลกจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งในไม่ช้า เขาต้องตามทัน เขาต้องเพิ่มความแข็งแกร่งให้เร็วที่สุด นอกจากนี้ยังมีตัวอ่อนอสูรที่ไม่ทราบจำนวนในโลก และใครจะรู้ว่าแต่ละตัวมีพลังมากแค่ไหน แวงมังเฝ้าดูสมบัติโสมจากสวรรค์นี้ได้รับความทุกข์ยากซึ่งใช้เวลา 2-3 ชั่วโมง เมื่อสายฟ้าสวรรค์บนท้องฟ้าหายไป ดินแดนอมตะอีกแห่งก็ถือกำเนิดขึ้น เมื่อเห็นเด็กหนุ่มผมขาวยืนอยู่อย่างภาคภูมิใจบนท้องฟ้าแวงมังก็ถอนหายใจบางทีมันอาจเป็นสมบัติจากสวรรค์ ความทุกข์ยากสายฟ้าของชายผู้นี้ค่อนข้างแปลก เนื่องจากดูเหมือนจะไม่รุนแรงมากนัก ในความเห็นของแวงมังเป็นไปได้มากว่ารากฐานการฝึกฝนของเพื่อนคนนี้แข็งแกร่งมาก ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมการผ่านความทุกข์ยากสายฟ้าจึงเป็นเพียงพิธีการเท่านั้น หัวใจของแวงมังเจ็บปวดมากยิ่งขึ้นเมื่อเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายอันน่าสะพรึงกลัวของดินแดนอมตะจากเด็กหนุ่มผมขาว และเขารู้สึกอิจฉาริษยา ในขณะนี้เด็กหนุ่มผมขาวที่ประสบความสำเร็จในการก้าวข้ามความทุกข์ยากก็ได้พบกับแวงมัง ในอดีตเมื่อเขาพบกับผู้เชี่ยวชาญเช่นหวังหอม่าง เขาจะหลีกเลี่ยงเขาอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเขาได้ประสบความสำเร็จในการก้าวข้ามความทุกข์ยากและกลายเป็นดินแดนอมตะ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องวิ่งหนีซ่อนอีกต่อไป ดังนั้นเด็กหนุ่มผมขาวจึงหันหลังกลับสวมเสื้อคลุมสีขาวลงมาจากท้องฟ้าและเข้าหาหวังหอมั่งเขาหัวเราะเบาๆและกล่าวว่าสวัสดีสหายดิส หวังหมางไม่กล้าที่จะหยิ่งผยองเขารีบยิ้มและพยักหน้า สวัสดีท่านโสมขาว โสมขาวยิ้มและพูดว่าคุณไม่จำเป็นต้องสุภาพขนาดนี้ สหายดิสคุณใกล้จะทะลุทะลวงไปสู่ดินแดนอมตะได้แล้ว เพียงแค่เรียกฉันว่าเฟลโลดิส โสมขาวสามารถบอกได้โดยธรรมชาติว่าวังหมังอยู่ห่างจากการเป็นดินแดนอมตะเพียงก้าวเดียว และด้วยเหตุนี้จึงคิดว่าเป็นการเหมาะสมที่จะผูกมิตรกับเขา ยิ่งไปกว่านั้นในฐานะสมบัติสวรรค์จากจังหวัดนี้ เขามีความเข้าใจเกี่ยวกับวังหมังซึ่งเป็นเจ้าเหนือหัวของสถานที่แห่งนี้ ตัวอย่างเช่นเขารู้เกี่ยวกับการพัฒนาความแข็งแกร่งอย่างรวดเร็วของแวงมังและสมบัติสวรรค์ระดับอมตะระดับครึ่งก้าวจำนวนนับไม่ถ้วนที่เขากินเข้าไป เป็นเพราะเหตุนี้เขาจึงเก็บตัวเงียบๆตอนที่เขาอยู่ในจังหวัดและมักจะซ่อนตัวอยู่ใต้ดินลึกๆในตอนนั้นโสมขาวยังตัวสั่นด้วยความกลัวเมื่อเผชิญหน้ากับผู้เชี่ยวชาญเช่นวังหอม่างผู้ซึ่งกินสมบัติสวรรค์ระดับอมตะระดับครึ่งก้าวไปมากมาย เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายไม่มีความเกลียดชังต่อเขาแวงมังก็แอบถอนหายใจด้วยความโล่งอก หลังจากนั้นเขาก็แลกเปลี่ยนความยินดีกับโสมขาวอีกเล็กน้อยก่อนออกเดินทาง โสมขาวได้ผ่านความทุกข์ยากสายฟ้าของเขาอย่างราบรื่น และความแข็งแกร่งของเขาก็ถึงจุดสูงสุดเช่นกัน ถ้าโสมขาวอยู่ในสถานะของเซียงหอยู่ หวังหมางคงจะมีความคิดอื่น เมื่อพวกเขาแยกทางกันท้องฟ้าก็สดใสแล้ว วังหมางจึงพบถ้ำแห่งหนึ่งในป่าใกล้เมือง หลังจากที่เห็นโสมขาวบุกทะลวงเข้าไป เขาก็ตัดสินใจว่าเขาเพียงพอที่จะก้าวไปสู่ระดับอมตะของดินแดนด้วยตัวเขาเองหรือไม่ เขาคงจะทำสิ่งนี้เร็วกว่านี้แต่การดูแลให้ครอบครัวของเขาปลอดภัยในช่วงวันสิ้นโลกถือเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรก ตอนนี้สิ่งต่างๆมีเสถียรภาพและครอบครัวของเขาได้รับการปกป้องจากจักรพรรดิอสูรทั้งสามถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องพยายามฝ่าฟันอุปสรรค หลังจากเข้าไปในถ้ำแล้ววังหมางก็ขยายขนาดให้ใหญ่ขึ้นมันถูกซ่อนไว้ค่อนข้างดี ระบบแสดงข้อมูลสถานะของฉัน พิธีกร วังหมาง ชื่อเรื่อง เทพเจ้าแห่งภูเขาทั้งห้า สายพันธุ์ งูเหลือมสามหัว8ปี การฝึกฝน 8,800 ปี ระดับจักรพรรดิปีศาจสูงสุด รูปร่าง ยาว 264 เมตร กว้าง 14 เมตร หนัก 15 ล้านกิโลกรัม แรงกัด 15 ล้านกิโลกรัม ความเร็ว 160 กิโลเมตร ชั่วโมง พลังศักดิ์สิทธิ์ การเป็นทาสของราชา ผนึกควบคุมวิญญาณ การสร้างใหม่ เลเซอร์ทำลายล้าง เปลวไฟแห่งการทำลายล้าง น้ำค้างแข็งชั่วนิรันดร์ สวรรค์และโลก เดือยกระดูก คาถาสายฟ้า เวอร์วอล์ก การเปลี่ยนแปลงมากมาย พิเศษ พื้นที่เก็บข้อมูล การตรวจจับข้อมูล บทอมตะไซ การ์ดอัญเชิญผู้เชี่ยวชาญข้ามพรมแดนที่แท้จริงไซ อัปเกรดพลังศักดิ์สิทธิ์ฟรีไซ วงล้อพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งโชคลาภไซ หีบสมบัติเงินไซ หีบสมบัติทองไซ หีบสมบัติเพชร X2 กลิ่นหอมแห่งความรักไซ ห้างสรรพสินค้า เปิดใช้งานแล้ว ค่าโชค 299 โชคลาภ มูลค่าวิวัฒนาการ 87.5 พันล้าน 60 พันล้าน อันดับปัจจุบัน กำลังอัปเดตอันดับ บทที่ 398 เวลาเก็บเกี่ยว หลังจากดูข้อมูลสถานะของเขาแล้ว หวังหอม่างก็รู้สึกค่อนข้างมองโลกในแง่ดี เขามีหนึ่งวิวัฒนาการที่พร้อมและรอคอย และมีหีบสมบัติจำนวนหนึ่งที่ควรทำให้เขาได้รับคุณค่าวิวัฒนาการมากพอที่จะพัฒนาอีกครั้ง และด้วยเหตุนี้จึงไปถึงระดับอมตะของดินแดน เมื่อคิดเช่นนี้หวังหอมั่งก็ไม่ลังเลอีกต่อไป ระบบเปิดหีบสมบัติเงิน ติง ยินดีด้วย เปิดหีบสมบัติเงินสำเร็จแล้ว ติง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการ 1.5 พันล้าน ติง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการถึง 1,000 ล้าน ติง ยินดีด้วย ได้รับวิดีโอ 18SX ติง ยินดีด้วย ได้รับวิดีโอเต้นสำหรับเด็กแล้ว เฮ้อ มันเป็นผลลัพธ์ 50 ต่อ 50 ขยะ 50%และมูลค่าการวิวัฒนาการ 50%เมื่อเห็นเช่นนี้หวังหอมั่งก็ทำได้เพียงปลอบใจตัวเองว่า อย่างน้อยความโชคร้ายของเขาก็เข้ามาหาหีบสมบัติที่เลวร้ายที่สุด หลังจากที่ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้และปรับสภาพจิตใจของเขาแล้วแวงมังก็เดินหน้าต่อ ระบบเปิดหีบสมบัติทองคำ ติง ยินดีด้วย เปิดหีบสมบัติทองคำสำเร็จแล้ว ติง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการถึง 5,000 ล้าน ติง ยินดีด้วย ได้รับชิปรสเผ็ด1กล่อง ติง ยินดีด้วย ได้รับคะแนนวิวัฒนาการ 5,000 ล้านแต้ม ติง ยินดีด้วย ได้รับไฟแช็กแล้ว ติง ยินดีด้วย ได้รับบัตรรางวัลแบบครั้งเดียว1ใบ หมายเหตุ เมื่อใช้แล้วอนุญาตให้เจ้าบ้านเลือกรางวัลใดก็ได้จากกวงล้อแห่ง โชค จะมีโอกาส 100% ที่จะชนะรางวัลที่เลือก ใช่เลย หากไม่รวมรางวัลที่ 5 ยังคงเป็นผลลัพธ์ 50 ต่อ 50 แต่บัตรรางวัลทำให้ทุกอย่างคุ้มค่า ถ้าเขาใช้มันกับวงล้อแห่งโชคชะตาอันใดอันหนึ่งที่มีรางวัลล้ำค่า เขาจะโดนแจ็คพอต ไม่เลวไม่เลว เขาได้สะสมมูลค่าวิวัฒนาการถึง 100 พันล้านแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นยังมีหีบสมบัติเพชรอีก2หีบที่ยังไม่ได้เปิด ดูเหมือนว่าสิ่งต่างๆกำลังมองหา เมื่อคิดเช่นนี้หวังหอมั่งก็พึมพำ ระบบเปิดหีบสมบัติเพชร ติง ยินดีด้วย เปิดหีบสมบัติเพชรสำเร็จ ติง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการถึง 10 พันล้าน ติง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการถึง 9,000 ล้าน ติง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการถึง 1,000 ล้าน ติง ยินดีด้วย ได้รับสมบัติสวรรค์ระดับจักรพรรดิปีศาจ X5i ติง ยินดีด้วย ได้รับกระทะคุณภาพสูงแล้ว ติง ยินดีด้วย ได้รับน้ำมันหล่อลื่นเกรดพรีเมียม1ขวด ดี โอกาสเปลี่ยนไปในทางที่เขาโปรดปราน ไม่รวมสมบัติสวรรค์ระดับจักรพรรดิปีศาจ เขาได้รับมูลค่าวิวัฒนาการ 20 ล้าน ดังที่กล่าวไปแล้วสมบัติสวรรค์ระดับจักรพรรดิปีศาจทั้ง 5 นั้นสามารถแจกจ่ายให้กับเขาได้แล้ว อย่างไรก็ตามพ่อหรือลูกน้องของเขาสามารถใช้ได้ เมื่อมาถึงจุดนี้แวงมังรู้สึกว่าระบบนี้ผิดเพี้ยนไปเล็กน้อย ไม่อย่างนั้นทำไมมันถึงส่งของที่เขาไม่เคยใช้เป็นงูมาให้เขาล่ะ ไม่ว่าในกรณีใดด้วยมูลค่าวิวัฒนาการ 120 พันล้านในกระเป๋าแวงมังจึงมั่นใจในโอกาสของเขาถึงเวลาที่จะสรุปสิ่งต่างๆ ระบบเปิดหีบสมบัติเพชรอีกใบ ติง ยินดีด้วย ได้รับไม้เท้าทุบตีสุนัขของแก๊งขอทาน TN อาวุธที่มีชื่อเสียงซึ่งใช้โดยฮงกิกองในนวนิยายวุเกียของจินยงเรื่อง Legend of the Condor Hero นอกจากนี้เจ้าของไม้เท้ายังได้รับการยอมรับว่าเป็นหัวหน้าแก๊งบีกาอีกด้วย ติง ยินดีด้วย ได้รับกล่องอมยิ้มแล้ว ติง ยินดีด้วย ได้รับโถของจักรพรรดิแล้ว ติง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการถึง 10 พันล้าน ติง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการถึง 10 พันล้าน ติง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการถึง 10 พันล้าน ไอ้บ้า ไอ้บ้า รางวัล3รางวัลแรกทำให้เขาต้องสาปแช่งและหอน แต่โชคดีที่โชคของเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นหลังจากประกาศรางวัล3รางวัลสุดท้ายแล้ว ด้วยมูลค่าวิวัฒนาการ 150 พันล้านเขารู้สึกว่าการขึ้นสู่ดินแดนระดับอมตะนั้นเป็นข้อตกลงที่ปิดผนึก หวังหอมั่งรู้สึกตื่นเต้นมากจนเขาอยากจะเงยหน้าขึ้นและหัวเราะด้วยซ้ำ ในที่สุดเขาก็จะได้เข้าร่วมกับดินแดนอมตะอื่นๆและกลายเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญระดับสุดยอดบนโลก จากนั้นมันเป็นไปได้ที่จะทำภารกิจของเขาให้สำเร็จและสังหารเทพท้องถิ่นนั้น ตอนที่ 399 ใกล้มากแต่ไกลมาก ในขณะนี้จินตนาการของหวังหอมั่งเริ่มบ้าคลั่ง หลังจากที่เขากลายเป็นดินแดนอมตะ เขาก็เหยียบย่ำเทพประจำท้องถิ่นแล้วต่อยเจ้าแห่งนรกทั้ง 18 ผู้เชี่ยวชาญอมตะส่วนที่เหลือของดินแดนก็ร้องไห้อย่างขมขื่นเช่นกัน และคุกเข่าต่อหน้าเขาเพื่อขอความเมตตา หลังจากที่ฝันกลางวันของเขาสิ้นสุดลงแวงมังที่ตื่นเต้นก็พึมพำ ระบบเริ่มวิวัฒนาการ ติง หากมูลค่าวิวัฒนาการ 60 พันล้านสำเร็จแล้ว วิวัฒนาการเริ่มต้น เมื่อหวังหมางตื่นขึ้นมาอีก2 ชั่วโมงต่อมา แทนที่จะตรวจสอบสิ่งต่างๆ เขาพูดทันทีว่าระบบพัฒนาต่อไป ติง โฮสมีค่าวิวัฒนาการไม่เพียงพอ ไม่สามารถพัฒนาได้อีก วงเล็บเหลี่ยมปิด วังหมางตกตะลึง อะไรวะ มูลค่าวิวัฒนาการไม่เพียงพอใช่ไหม เขายังมีมูลค่าวิวัฒนาการนับพันล้านไม่ใช่หรือ เขาตัดสินใจตรวจสอบสิ่งต่างๆด้วยความงุนงง ระบบแสดงข้อมูลสถานะของฉัน พิธีกร วังหมาง ชื่อเรื่อง เทพเจ้าแห่งภูเขาทั้งห้า สายพันธุ์ งูหลามสามหัวแปดปีกไอ การฝึกฝน 8,900 ปี ระดับจักรพรรดิปีศาจสูงสุด ร่างกาย ยาว 268 เมตร กว้าง 14 เมตร หนัก 17 ล้านกิโลกรัม แรงกัด 17 ล้านกิโลกรัม ความเร็ว 160 กิโลเมตร ชั่วโมง พลังศักดิ์สิทธิ์ การเป็นทาสของราชา ผนึกควบคุมวิญญาณ การสร้างใหม่ เลเซอร์ทำลายล้าง เปลวไฟแห่งการทำลายล้าง น้ำค้างแข็งชั่วนิรันดร์ สวรรค์และโลก เดือยกระดูก คาถาสายฟ้า เวอร์วอล์ก การเปลี่ยนแปลงมากมาย พิเศษ พื้นที่เก็บข้อมูล การตรวจจับข้อมูล บทอมตะไซ การ์ดอัญเชิญผู้เชี่ยวชาญข้ามพรมแดนที่แท้จริงไซ อัปเกรดพลังศักดิ์สิทธิ์ฟรีไซ วงล้อพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งโชคลาภไซ บัตรรางวัลไซกลิ่นหอมชวนหลงไหลไซ ไอ ห้างสรรพสินค้า เปิดใช้งานแล้ว ค่าโชค 299 โชคลาภ มูลค่าวิวัฒนาการ 90 พันล้าน IOO พันล้าน อันดับปัจจุบัน อันดับที่ 25 ในการจัดอันดับผู้เชี่ยวชาญทั่วโลก อันดับอาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา โคตรนรก มูลค่าวิวัฒนาการ 100 พันล้าน เหตุใดจำนวนเงินที่ต้องการจึงเพิ่มขึ้นมาก เป็นเพราะมันเกี่ยวข้องกับความก้าวหน้าไปสู่ระดับอมตะของดินแดนหรือไม่ ไม่เพียงแค่นั้นแต่หลังจากการวิวัฒนาการของเขา อันดับของเขาในรายชื่อผู้เชี่ยวชาญระดับโลกลดลง 10 อันดับ เดิมทีเขาอยู่ในอันดับที่ 15 แต่ตอนนี้ตกลงมาอยู่ที่ 25 แล้ว หากเป็นเช่นนี้ต่อไปและเขาไม่ทะลุทะลวงเข้ามา ใครจะรู้ว่าเขาจะตกไปไกลแค่ไหน อาจเป็นไปได้ว่านี่หมายความว่ามีดินแดนอมตะใหม่10 แห่งเกิดขึ้นบนโลก คงจะเป็นเรื่องโกหกถ้าจะบอกว่าแวงมังไม่ได้สับสน เลขที่ ฉันจะต้องกลายเป็นดินแดนอมตะอย่างรวดเร็ว อารมณ์ดีของหวังหมางหายไปอย่างไรก็ตามเขามีแผนอยู่ในใจ เขาต้องการกำจัดตัวอ่อนปีศาจทั้งหมดในจังหวัดโดยเร็วที่สุดเพื่อที่เขาจะได้มีคุณค่าวิวัฒนาการเพียงพอที่จะทำให้การวิวัฒนาการอมตะในดินแดนของเขาสมบูรณ์ ส่วนเทพประจำถิ่นเรื่องนั้นต้องรอไปก่อน เว้นแต่ว่าเขาจะกลายเป็นดินแดนอมตะ การทำภารกิจให้สำเร็จนั้นเป็นไปไม่ได้เลย วังหมางจึงออกจากถ้ำและกลายร่างเป็นร่างที่แท้จริงของเขา ปีกทั้ง8ของเขากางออกขณะที่เขาทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า วันนี้ดวงอาทิตย์สดใสเป็นพิเศษและในขณะที่เขาบินไปเขาก็มองเห็นเมืองที่พังทลายมีรถที่ถูกทิ้งร้างและมีศพถูกกินไปครึ่งหนึ่งทุกแห่ง เมืองนี้เต็มไปด้วยซอมบี้ บางครั้งจะเห็นผู้คนวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่ง โดยถูกกลุ่มซอมบี้ไล่ล่า ฉากที่คล้ายกันนี้เกิดขึ้นในเมืองอื่นๆมากมายแต่โชคดีที่สถานการณ์ของเมืองยี่ซุนยังคงพอทนได้ สิ่งที่ทำให้หวังหอมั่งรู้สึกหดหู่ใจก็คือความจริงที่ว่าเขาค้นหามา2-3 ชั่วโมงแล้ว แต่ก็ยังไม่พบร่องรอยของตัวอ่อนปีศาจ อย่างไรก็ตามหวังหอมั่งรู้ว่าเขายังไม่เสร็จสิ้นภารกิจของเขา หากเขามีระบบจะแจ้งให้เขาทราบ เขาตรวจค้นเมืองอย่างถี่ถ้วนแต่ไม่พบสิ่งใดเลย หลังจากนั้นเขาก็ค้นหาป่าและภูเขาโดยรอบ แต่ก็ยังไม่มีอะไร พูดตามตรงแวงมังไม่รู้ว่ามีตัวอ่อนปีศาจกี่ตัวในจังหวัด พวกเขามีขนาดเท่ากันทั้งหมดหรือไม่ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกมันบางตัวมีขนาดเล็กมากจนเขาหามันไม่เจอล่ะ หลังจากค้นหามานานโดยไม่มีผลลัพธ์ใดๆวังหมางก็ค่อนข้างหงุดหงิดเขาอยู่ใกล้กับดินแดนระดับอมตะมาก และสิ่งที่เขาต้องการก็คือกินตัวอ่อนอสูรเพียงตัวเดียวเพื่อเจาะทะลุ ความรู้สึกอยากอยู่ใกล้แต่ไกลกลับกัดแทะเขา ขณะที่หวังหอมั่งรู้สึกท้อแท้เล็กน้อยและกำลังจะยอมแพ้ เสียงของระบบก็ดังขึ้น ติง ตรวจพบสถานะปัจจุบันของ host host จะได้รับตัวเลือกภารกิจดังต่อไปนี้ ภารกิจที่ 1 ในแง่ขององค์การบุกรุกของซอมบี้บนโลก จงนิ่งเฉย วงเล็บเหลี่ยมปิด เวลาภารกิจ จนกว่าจะเสร็จสิ้นชั้น รางวัลภารกิจ มูลค่าวิวัฒนาการ 5,000 ล้าน ภารกิจ 2 จากการรุกรานของซอมบี้ทั่วโลกกำจัดซอมบี้ในจังหวัดของคุณ เวลาภารกิจ จนกว่าจะเสร็จสิ้น รางวัลภารกิจ มูลค่าการวิวัฒนาการ 50 พันล้านขั้นสูงกาชาไซ หีบสมบัติเพชรไซ วงเล็บเหลี่ยมปิด ภารกิจที่ 3 จากการรุกรานของซอมบี้ทั่วโลกกำจัดซอมบี้ทั้งหมดในเรดเอ็มพาย เวลาภารกิจ จนกว่าจะเสร็จสิ้นชั้น รางวัลภารกิจ มูลค่าการวิวัฒนาการ 200 พันล้าน กาชาระดับสูงสุด X2 กล่องสมบัติเพชร X21 ภารกิจที่ 4 ท่ามกลางการรุกรานของซอมบี้ทั่วโลก กำจัดพวกมันทั้งหมด เวลาภารกิจ จนกว่าจะเสร็จสิ้นชั้น รางวัลภารกิจ มูลค่าวิวัฒนาการ 600 พันล้าน กาชาระดับสูง X6 หีบสมบัติอมตะไซ วงเล็บเหลี่ยมปิด